ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับเทปใบ้ออโต้รีเวิร์สคู่สวยเสียงดีเสียงสดใส รุ่นยอดนิยมนะครับมาอีกตัวหนึ่ง PIONEER CT-W404R ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับ เล่นได้อัดได้กอไปกลับได้นะครับสบายๆตัวนี้สายพานลูกยางเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ หัวเทปเดิมๆนะครับยังเงาแวบนะครับและเสียงยังสดใสมากๆนะครับสภาพยังใหม่มากนะครับหัวเทปนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับซื้อไปเล่นนะครับ ผมล้างสนามแม่เหล็กที่ตกค้างในหัวเทปให้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยใช้เครื่องล้างสนามแม่เหล็กอย่างดีนะครับของโซนี่ล้างให้นะครับเพราะหัวเทปผ่านการใช้งานมานานๆเนี่ยจะมีสนามแม่เหล็กอ่อนๆนะครับตกค้างที่หัวเทปทำให้การเล่นไม่สดใสเท่าที่ควรนะครับตัวนี้ผมล้างให้เรียบร้อยแล้วและช่องใส่เทปสะอาดนะครับสะอาดมากๆไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้ เป็นเครื่องรุ่นหนึ่งนะครับที่ทนทานซ่อมง่ายและเสียงดีนะครับอะไหล่เยอะนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกอย่างปุ่มต่างๆนี่ทำงานได้ดีหมดระบบออโต้ทำงานดีนะครับเล่นได้อัดได้กอไปกลับเลือกเพลงได้ดีทั้งสองหลุมเลยนะครับสภาพโดยรวมนะครับก็ถือว่าสวยนะครับอาจจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับริ้วรอยตามฝาบ้างนิดหน่อยนะครับก็ตามอายุของเขานะครับแต่ว่าการใช้งานนี่แน่นอนนะครับแล้วก็ผมรับประกันให้อยู่แล้วนะครับซื้อไปเสียอะไรก็ส่งมาซ่อมได้ตลอดนะครับผมขายเองทำเองซ่อมเองทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภายในเครื่องนะครับเปิดฝาก่อนนะครับ เครื่องดีสวยงามนะครับภายในนะครับแผงวงจรใหญ่นะครับเชื่อถือได้อยู่แล้วนะครับ Pioneer นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องเสียงนะครับและการใช้งานนะครับกลไกสวยงามนะครับยอดนิยมนะครับทนทานนะครับสายพานผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วทุกอย่างใช้งานได้ดีนะครับเป็นกลไกที่ใช้กันในหลายๆยี่ห้อหลายๆรุ่นนะครับพวกยามาฮ่าอะไรก็ใช้นะครับ ใช้ได้หลายๆรุ่นเลยนะครับตัวนี้นะครับด้านหลังก็สวยงามนะครับด้านหลังก็สวยงามไม่มีสนิมใดทั้งสิ้นตัวนี้นะครับเป็นไฟบ้านเรานะครับใช้ไฟบ้านเรานะครับ220 โวลต์นะครับสบายๆนะครับทุกอย่างทนทานนะครับสภาพต่างๆดีนะครับอุปกรณ์เชื่อถือได้นะครับเดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบเสียงให้ฟังนะครับปิดฝาเครื่องก่อนนะครับ มาแล้วครับก็ตกติกนิดหน่อยนะครับลองฟังเสียงกันเลย นะเสียงสดใสมากครับเบสดีด้วยนะครับเบสใช้ได้นะครับ Auto reverse นะครับ ก่อนนะครับ เลือกเพลงเลือกเพลงครับ อันนี้เป็นระบบเลือกเพลงก็ใช้งานได้ทั้งสองฝั่งนะครับใช้งานได้ดีเลยนะครับ ก็เดินหน้านะครับ ก็ถอยหลังนะครับ รวดเร็วแข็งแรงไม่อืดนะครับไม่อืดนะครับจะลองหลุมนี้ดูบ้างนะครับ Auto reverse นะครับ เลือกเพลงนะครับ ใช้งานดีครับสบาย โอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาทดสอบนะครับอีกม้วนหนึ่งดูนะครับลองดู นะลองด้านนี้ดูบ้างนะครับ โอเคนะครับลองหลายๆม้วนนะครับลองเพลงไทยดูบ้างนะครับม้วน 30-40 ปีนะครับ เปิดออกมาก็ยังสดใสนะครับ
คำชายฉันไม่อยากจำ
Auto reverse นะครับ
ก่อนแต่ไร
ลองด้าน A ดูบ้างนะครับ
ไม่อยากจ
จะต้องเสียงสดใสเท่ากันนะครับทั้งสองหลุมนะครับ
ำนานไป เขาก็ลืมคำฉันเคย
จริงเออ
ฉันเคย
ลองหลายๆม้วนนะครับลองหลายๆม้วนนะครับ
บางอ่อนจะจรจากกัน และ
ออโต้นะครับ
แล้วต่อมาไม่นานเท่าไร พอชนประทานย้ายไป เธอก็หายหนีไปจา ฉัน มองทุ่งรักเก่าที่เราเคยได้พบกัน ฉันยังเฝ้ามองทุกวัน ไม่เห็นเธอนั้นผ่านมาอีกเลย แล้ว
เป็นไงครับเสียงแน่นอนนะครับ ลองเก่าๆอีกสักม้วนหนึ่งดูนะครับ
แอบสนิท แต่ไม่ได้คิด ได้ยังไง เลยต้องอยากอิจฉาคนอื่น
ลองด้านนี้ดูบ้างนะครับ เสียงจะต้องเท่ากันนะครับ เสียงต้องเท่ากัน
รักกันง่า
สดใสทั้งสองหลุมครับ
ย เห็นเขาควงกัน ไป จำต้องมองใจจนไม่ อยากมอง มันน่าอิจฉาเหลือทน มองเห็นทุก
โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เทปใบ้ออโต้รีเวิร์สคู่รุ่นยอดนิยมทนทานและเสียงดีนะครับมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ